สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเทอร์โบจาก Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างฝั่งซ้ายคุณ Jacobi ที่มากับ leader Nami ส่วนฝั่งขวาจะเป็นคุณสุดหล่อนะฮะ ซึ่งมากับ leader โซโรโปโมนั่นเอง เข้า turn ของคุณสุดหล่อก่อนคนแรกติดด้งนะฮะ แล้วผ่านเลยแหมเป็นการติดด้งขู่นะครับแบบนี้คุณ Jacobi เปิดสองด้งฮะ แล้วจะไล่สิงโตลงมาไหมครับแบบนี้แล้วผ่านไปเลยนะฮะ แล้วเข้า turn คุณสุดหล่อนะครับ จะมีอยู่สามด้ง ก็ดูกันว่า turn นี้จะได้ไล่อะไรไหมนะ turn แรกไม่ได้ไล่อะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เล่น เป็นแบบว่าโซโลโกหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน จะไล่เป็นอะไรครับไล่สามนี่ผมก็ค่อนข้างที่จะเดาไม่ถูกเหมือนกัน และนั่นไงฮะ ติดสองด้ง เจ็ดพัน แล้วตีเข้ามา Jacobi ไล่เป็นอีเวนต์ครับผมเดซัสปาด้าครับ ก็คือบวก สองพัน นะฮะ แล้วเปิด top สาม แล้วเรียง แล้วก็จะวางไว้บน top หรือจะไปวางใต้กองก็ได้ แต่ว่าสุดหล่อเนี่ยตีมา เจ็ดพัน ไม่พอนะครับเดซัสปาด้าเพิ่ม สองพัน ยังขาดอยู่ หนึ่งพัน นะครับผม ตอนนี้ Jacobi ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเรียงอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอีเวนต์ใบถัดมาได้ใช้ไหมนะฮะ ถ้าเหลืออีกหนึ่งด้งก็จะเป็นเดซัสปาด้าหรือจะเป็นหนังกระติกอุซบก็ได้ หรือจะปาพวกโมจิคาบาจิออกมาเพื่อเป็นการ์ด หนึ่งพัน ก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าแค่นี้ไม่พอจริงๆ ต้องขอเพิ่ม และไล่เป็นหนังกระติกอุซบฮะ โม่ไปครับผม เป็นส่วนของรวมพลคนคุกนะฮะ คือเรียงไว้แล้วนะฮะ ว่าจะโม่ใบนี้ลง แล้วก็เข้า turn ของคุณ Jacobi ครับ wave ตะกี้ตีไม่ได้นะ เพราะว่า Jacobi ให้มา สี่พัน แล้วก็เป็น turn ของ Jacobi ไล่ลงมาเป็นดาซูบอเนสหรือเป็นมิสเตอร์วันคนคุกนั่นเอง แล้วก็ความสามารถฮะ เก็บในส่วนของเจ้าอีเวนต์ไล่หนึ่งขึ้นมือได้หนึ่งใบ และเหมือนจะผ่าน turn ไปเลยนะครับสำหรับ turn นี้ เข้า turn ของคุณสุดหล่อครับ ต้องดูแล้วครับจะไล่อะไรลงมา แบบนี้อาจได้เจอเมาโก้นะฮะ เมาโก้ไล่ห้า ตีไปก่อนครับ ห้าพัน เบาๆนะครับ ขอเช็คระยะนิดนึง แล้วเป็นดิสสปาด้าอีกหนึ่งครั้งครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิด top สามนะครับผม อันนี้ต้องระวังนะ แค่ top สาม ไม่ใช่ top ห้านะครับสำหรับดิสสปาด้าแล้วไม่พอใจนะครับ เอาไป ไม่ใช่ไม่พอใจ ไม่ถูกใจเอาไว้ใต้กองครับผม จากนั้นบิดสี่ลงมาเป็นมาเชลดีทีครับ ของดีนะครับผม ของสีแดง ตีแรงนะฮะ แล้วก็ได้จั่วด้วย แต่ต้องมีตัวสังเวยหนึ่งตัว ก็จะเป็นเจ้าซัสนะฮะ ที่เขาหมายมั่นปั้นตาที่จะทำการ sacrifice ตอนนี้อยู่ใน turn ของ Jacobi ผ่าน turn นะผม เปิดด้งครับ ไม่ไล่อะไรลงมานะครับใน turn นี้ ไม่มีในส่วนของทั้งคายะ ไม่มีส่วนของโมจี้อะไร เป็น turn ของสุดหล่ออยู่นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า แทบไม่ได้โม่เลยสำหรับ Jacobi นะครับ มือน่าจะไม่ดีจริงๆ และ สุดหล่อ สุดหล่อเหมือนลืมนะครับ ลืมรี ลืม refresh ในส่วนของ leader อ่ะ แล้วก็ ตีไปอันนี้ หกพัน เบาๆฮะ ขอ สองพัน ไม่ได้ทำเทคครับผม อ๋อ แต่เป็น เจ็ดพัน เพราะว่าติดดงให้กับโซโล ไปครับ overheat เก็บในส่วนของ มิสเตอร์วันขึ้นมือ และ จากนั้นอีกหนึ่งด้ง เจ็ดพัน ครับ ก็ต้องขอ อีเวนต์ สี่พัน นะฮะ แต่ก็ take ไปเลยไม่มี trigger อีก อู้หู หนักอยู่นะสำหรับคุณ Jacobi แล้วลงเป็นมาเชลดิทิสอีกหนึ่งตัวครับผม คือค่าพลังตั้งต้นของมาเชลดิทิสอยู่ที่ หกพัน นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเลือกสละเพื่อนหนึ่งตัวที่มี power สี่พัน ขึ้นไปอ่ะ จะได้บวก หนึ่งพัน แล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลงขยะครับ จั่วสองแล้วทิ้งสองครับ ก็ต้องรีบรีบทิ้งขยะออกไป โอ้โหลงทิ้งเป็นเมโลเมโลนะครับผม กับอีกหนึ่งใบไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ไม่แน่ใจว่าเดดวิงหรือเปล่า และ ใช้เป็นมิสเตอร์วันครับ แล้วก็ยกในส่วนของตัวเดเซอร์สปาด้าขึ้นมือครับ แล้วผ่าน turn เลยเรียกว่ารอแต่ขารับนะครับ คุณ Jacobi เล่นกับการไล่ของอีเวนต์นะครับ deck Nami deck Nami คือสำหรับผู้ที่เล่นมือใหม่นะ deck Nami จะต่างกับ deck อื่นคือเปลี่ยนกฎไปเลย ถ้า deck ของตัวเองหมดเนี่ยจะทำให้ชนะทันที ดังนั้นเป้าหมายของคุณ Jacobi คือจะพยายามใช้อีเวนต์หรือความสามารถของ character บางตัวเนี่ยในการทำให้ deck ตัวเองหมดนะฮะหรือภาษาบ้านๆเรียกว่าโม่นั่นเอง แต่ว่าคุณจะคุณสุดหล่อเนี่ย เริ่มที่จะปูบอร์ดหนักๆแล้วนะฮะโจมตีแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยน่าจะเอาเรื่องพอสมควร turn ที่แล้วก็คุณ Jacobi ไม่ได้เอา Nami ตีไปหาเจ้าทีชนะครับ คืออาจจะต้องเผื่อด้งไว้พอสมควรสำหรับการไล่อีเวนต์ต้องมาดูกันว่าคุณสุดหล่อจะโจมตีคุณ Jacobi ได้หนักหน่วงไหมนะครับใน turn นี้ มือเพียบนะครับคุณ Jacobi และอะไรครับเนี่ยโอ้นึกว่าจะโถมด้ง ไม่งั้นจะโหดไปหน่อยติดหนึ่งด้งเพื่อ buff พลังให้กับ power ให้กับ character อ่ะเรียกว่า character ทุกตัวบนสนามของเราตัวละ หนึ่งพัน นะฮะ และ ไปแล้วครับผมเท่าไหร่ครับเนี่ยหก สอง เก้า เก้าพันเอาเรื่องฮะ เก้าพัน ถ้าไล่ สี่พัน ก็ยังต้องขอ หนึ่งพัน อยู่ดี และจะเป็น อะไรฮะหรือจะยอม take ไปเลยแต่เรียกว่าหนักหน่วงนะ เดเซอร์สปาด้าก่อนฮะขออีก สามพัน นะครับผม เลี้ยง top ก่อนนะครับสำหรับคุณ Jacobi ไปฮะ ขออีก สามพัน นะฮะเพราะว่าในส่วนของ หนวดดำเนี่ยตีมา เก้าพัน นะฮะ หกพัน บวก สองพัน บวกกับอีกโซโลอีก หนึ่งพัน อีก สามพัน จะให้เป็นอะไรน่าจะเป็นอีเวนต์ สี่พัน แล้วนะจังหวะนี้ของคุณ Jacobi ก็ต้องมาดูกันฮะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วจากนั้นใช้ในส่วนของค้อนยางยืดฮะ โอเค ทิ้งการ์ดบนมือด้วยหนึ่งใบนะครับผม เอ๊ะ หรือเป็น โอ้โห ใช้เป็นเดซสปาด้าก่อนนะฮะ โอเค ตะกี้ยังไม่ใช้ค้อนยางยืดนะครับผม ขออีก หนึ่งพัน นะฮะ อีก หนึ่งพัน อ่ะ โอเค แล้วก็วางไว้บน top ฮะ อีก หนึ่งพัน ให้เป็นหนังกระติกอุซบครับผม ให้เป็น สองพัน ไปเลย ก็โม่ในส่วนของเชฟไปเลยครับ และเข้า อ้าว ยังไม่เข้า turn ของ Jacobi ตีอีก เก้าพัน ฮะ แล้วก็ตีอีก โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย หกหรือเจ็ด น่าจะหกนะ แล้วก็ โอ้โห take รัวๆ trigger ครับ หนังกระติกอุซบ โม่หนึ่ง จั่วหนึ่ง ครับผม อ่ะ ไปฮะ แล้วก็ฟินิกมันโก้ครับผม ลงมาเป็น blocker ฮะ โอ้โห ถือว่าบอร์ดตามสุดๆเลยนะฮะ สำหรับคุณ Jacobi คือคุณสุดหล่อเนี่ย เน้นพลังโจมตีอันหนักหน่วงของมาชาดิทีนะฮะ แล้วลงไปคายะครับ เล็งหาของแล้วนะครับ สำหรับคุณ Jacobi ต้องมาดูกัน ต้องทิ้งสองนะครับ ไม่ใช่จั่วฟรีๆนะครับ โอ้โห ต้องหาทางดีดคายะกลับขึ้นมือเพื่อทำเกมไปเลยอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ได้นะครับ ไปแล้วผมเดดวิงกับอะไรไม่ไม่รู้เหมือนกันอีกหนึ่งใบ แล้วคายะอีกหนึ่งครั้งฮะ จั่วสองครับ แล้วก็ทิ้งสอง เห็นเป็นกินข้าวแวบๆขึ้นมือ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้หรือเปล่า แต่เก็บไว้ดีนะฮะ ใบกินข้าว ของดี นึกขึ้นมาว่าต้องหิวเนี่ย จั่วเลยการ์ดกินข้าว บิดสามด้งได้จั่วการ์ดสองใบนั่นเองนะครับ deck Nami ต้องใส่สี เพราะถ้าเกิดเปิดมาจาก trigger เนี่ยใช้ฟรีเลย ได้จั่วสองแบบ cool ๆยังไงดีฮะ อันนี้เป็นช็อตที่ลงคายะมาจั่วสองไปแล้วต้องทิ้งสองใบครับ สำหรับคุณ Jacobi ส่วนคุณสุดหล่อเนี่ยยืนรอตีอยู่แล้วนะฮะ คือ โอ้โห เด็ดดวงตั้งแต่รูปโปรไฟล์แล้วนะครับ สำหรับคุณสุดหล่อเนี่ย ไม่ธรรมดา สามคนผมก็ว่าเยอะแล้ว นี่ล่อไปห้าคนเลยนะครับ โอ้โห อ่า ไม่รวมตัวเขาก็เหลือสี่คน โอ้โห จะมีใครทำได้ขนาดคุณสุดหล่อนะฮะ และไปครับหนึ่งด้ง Nami ครับ ตีไปที่หนวดดำครับ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องตีไปที่ leader นะครับผม และให้การ์ด สองพัน ครับ โยนเป็นโอทามะทันที เพราะโอทามะอยู่บนมือไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม เนี่ยฮะ skill ของคนหล่อ ตีมาฉันปาแบบชิวๆ แล้วก็รอที่จะโจมตีกลับใน turn หน้า เนี่ยครับ โอ้โห เป็น player ที่หาตัวจับได้ยากเหลือเกิน นะฮะ แล้วลงมาเป็นเนี่ยฮะ หนวดขาว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แล้วติดหนึ่งด้งให้กับโซโลไปฮะ เจ็ดพัน หนักหน่วงจริงๆฮะ ต้องเรียกได้ว่าคุณ Jacobi นี่ ถ้ามองตามรูปเกมแล้วเสียเปรียบสุดๆ take ไปแล้วฮะ ยังเหลืออีกหลาย wave เลยนะครับผม ก็เป็น trigger หรือเปล่าครับ ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะ trigger หรือเปล่า trigger ครับ ไปฮะเดดวิงกระตุกขึ้นมือไปครับ วืบโอเคก็ตัดไปได้ wave หนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลย แล้ว เออน่าจะ แปดพัน ฮะ แปดพัน ใช้เป็นค้อนครับผม ค้อนอย่างยืด อ่ะ แล้วโม่สองฮะ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็โม่สอง โอ้เสีย resource เยอะไปหน่อยนะฮะ สำหรับค้อนยางยืด ก็ต้องใช้ในจังหวะที่เขาตีมา แปดพัน นี่แหละ คุ้มค่าที่สุด แล้วผ่าน turn ครับ เข้า turn ของคุณ Jacobi ตอนนี้โซโลยืนอยู่ เจ็ดพัน จากความสามารถของหนวดขาวครับ แต่ต้องบอกว่าคุณ Jacobi life เหลือแค่หนึ่งแล้วนะครับผม ไปครับกินข้าวของดีครับ จั่วสอง บอร์ดเต็มนะครับ ตอนนี้เต็มไปด้วยคายะ จะทำอย่างไรคือต้องระวังครับ หนวดขาวตีสะบัดแน่ครับ ใน turn ของคุณสุดหล่อ โหดร้ายมาก ต้องดูแล้วคุณ Jacobi มีอีเวนต์ขารับเพียงพอหรือไม่ คืออย่างน้อย turn นี้ต้องตัดหนวดดำให้ได้นะครับ ตัดไม่ได้มีงานหยาบ ไม่ได้หนวดดำได้มาโก้ก็ยังดี อ่ะ ไปครับกินข้าวต่อครับ เสียไปหกด้งแล้วนะครับสำหรับคุณ Jacobi แล้วผ่าน turn ครับ เป็นการเติมการ์ดในมือนะครับผม เข้า turn สุดหล่อ โอ้โห และอ่ะ คาหนึ่งด้งไว้ที่ leader หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่ะ โอเค เป็นหก เป็นหนึ่งด้ง แล้วอย่างไรต่อ มีหนวดขาวมาอีกนี่ไม่ต้องสืบแล้วนะฮะ มันจะเกินไป คือทรงพลังเกินนะฮะ ต้องบอกว่าคุณสุดหล่อเนี่ยเป็น player ที่มาเล่นการ์ดแต่ละครั้งต้องพาแฟนมาด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดจากความไม่ไว้เนื้อไว้ใจกันหรือเปล่านะครับผม แฟนต้องมาตลอด เพราะดูจากรูปโปรไฟล์แล้วน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะฮะสำหรับคุณสุดหล่อ ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ ไปครับ แปดพัน ถ้า แปดพัน อาจจะต้องไล่ เก้าพัน ลงมานะสำหรับคุณ Jacobi อ้อแต่เป็น เก้าพัน นะผม เพราะ buff จากโซโล อ่ะ บวก สี่พัน แล้วก็ต้อง เอ่อ ขออีก หนึ่งพัน นะฮะ แล้วให้เป็น เอ่อ โนยิโกะนะครับผม เพราะว่าคุณ Jacobi ตีมา เก้าพัน บวกจากความสามารถของโซโลด้วย และ ทีช ถ้า ทีช ตอนนี้จะ เจ็ดพัน แปดพัน แปดพัน ครับ แล้วก็กินในส่วนของเมาโก้ลงไปนะฮะ เป็น เก้าพัน ครับผม โอ้โห กินเข้าไปได้บวก หนึ่งพัน และได้จั่วหนึ่งนะฮะ ทิ้งเลยนะครับ เมาโก้ เอามาเพิ่มพลังดีกว่า เก้าพัน ครับ สำหรับช็อตนี้ คุณ Jacobi overheat ครับ ดีดขยะขึ้นมือครับ ขออีก หนึ่งพัน ฮะ แล้วปาเป็นขยะลงมาครับผม เพื่อเพิ่มค่ากาดนะฮะ ไม่เข้าครับ wave นี้ แต่แน่นอนนะ โอ้โห เป็นน่าจะหมื่นนะฮะ อย่างนี้ หรือ เก้าพัน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน น่าจะหมื่น โอ้โห เกินหมื่นกว่า ตีครับ take แน่นอน แล้วในส่วนของหนวดขาวตามไหมฮะ จะมีไหม หนึ่งหมื่นหนึ่ง แล้ว จบเกมครับผมด้งไม่พอแล้วการ์ดบนมือที่ให้ทิ้งไม่พอครับผมเป็นชัยชนะของคุณสุดหล่อนะฮะก็เรียกได้ว่าตั้งบอร์ดได้ไวแล้วก็เป็นการโจมตีหนักหน่วงจากเจ้าหนวดดำขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมและ ขอขอบคุณกลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัดแห่ง Turbo on Board นะครับผมที่ช่วยสนับสนุนกันมาแล้วรวมถึงชาวบาร์กี้เดลิเวอรี่ทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ